มาชมกันเลยครับ วันนี้เรามีเมนูต้มโอ้โหร้อนมาก ต้มจืดแตงใส่หมูบดนะครับโอ้โหดูดิ น้ำเดือดโมโหมากนะครับป๊าดโต เข้ารสเข้าเครื่องขนาดนะครับเดี๋ยวเราจะใส่ ขึ้นช่ายเข้าไปรับรองว่าหอมแน่นอนนะครับวันนี้เราจะมีอยู่2เมนูนะครับก็คือเมนู ต้มจืดแตงกับแกงมันฝรั่งนะครับแต่แกงมันฝรั่งเดี๋ยวเราจะถ่ายเป็นภาพนิ่งให้ดูนะครับผมเดี๋ยวไปจัดโต๊ะแล้วนั่งชิมกันเลยครับ ครัวหน้าบ้านสวัสดีครับผมวันนี้นะครับฝนตกพรำๆนะครับช่วงหน้าฝนนะครับเลิกงานมาปั๊บเราก็จัดเมนูให้เพื่อนๆได้ดูกันเลยนะครับสำหรับเมนูวันนี้นะครับ แกงมันฝรั่งใส่เล้งใช่ไหม แล้วก็เราทำ2เมนูนะ แล้วก็ทำต้มจืด
ต้มจืด
แตง
แตงกวา <laughs> ต้มจืดแตงกวา
ใส่อะไรนะ
หมูสับ
หมูสับหมูบดนะครับแล้วก็เราก็ปรุงรสของเราเองในสูตรของครัวหน้าบ้านนะครับอาจจะใส่พริกไทยใส่อะไรไปในหมูแล้วก็คลุกๆมาทำแต่รับรองอร่อยแน่นอนครับอุ้ยนี่อยากจะโชว์ทั้งสองเมนูเลยอะได้ไหมอะ
มันจะหกหรือเปล่า
อ๋อมันจะโหไม่ได้นะครับ
<laughs> เดี๋ยวค่อยโชว์ภาพ
โอเคเดี๋ยวโชว์ข้างบนให้ดูนะครับ มาชิมกันเลยครับก่อนจะชิม ขอให้ช่วย กดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับมาชิมกันเลยครับ
ค่ะ ลงมือเลย
ลงมือกันเลยนะครับเดี๋ยวขยับไปทางนี้หน่อยก็ได้
ฝนตกร้อนๆต้องกินอะไรร้อนๆใช่ไหม
ร้อนๆดีมากอ๋อเรามีน้ำพริกเสริมด้วยนะฮะ นี่เป็นน้ำพริกอะไรเนี่ยน้ำพริกเผา
น้ำพริกพริกเผา
ครับแล้วอันนี้เป็นน้ำพริก
น้ำพริกแมงดา
แมงดา ครับผมแล้วก็จะกินเสริมกับพวกผักที่เหลือเก่าๆนะครับ มาชิมกันเลยครับเพื่อนๆครับ ก็ยังไงก็ฝากขอบคุณนะครับสำหรับคนที่เข้ามารับชมนะครับมาชิมกันก่อน
ไม่ชิมหรอกกินเลยค่ะ
ว้า วกินเลยเนาะ เอานี่พอดีว่าผมจะบอกว่า ในส่วนของหมูบดที่ หล่น ในส่วนของหมูบดที่เราทำลงไปเนี่ยผมโขลกกระเทียมแล้วก็ พริกไทยอะไรใส่เข้าไปให้มันกลมกล่อมนะ มา ลองชิมกันดู เพื่อนๆ FC ที่ไหนยังไม่ได้ทานข้าวกันนะครับก็มาทานด้วยกันเลยครับผมมาชิมด้วยกันมาติชมกันนะครับ ว้าว ร้อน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  เอาเนี้ย ร้อนมาก เดี๋ยวเรานี่ออกไหม
เอาจานออก
เพราะว่าจานเนี้ยเดี๋ยวต้องได้ใช้ประโยชน์มั้ง
อ๋อ
คิดว่านะ อันนี้ไม่ต้องออกมันจะเลอะ ใช้นี่อันเดียวโอเคเพราะว่าเดี๋ยวหลังจากนี้ใส่ไอ้เล้งนะฮะ มาชิมด้วยกันครับโอ้โหสุดยอดเลยเมนูวันนี้ สำหรับเมนูวันฝนตกเนาะถ้าเราได้ต้มอะไรที่มัน
ร้อนๆเนาะ
ร้อนๆแล้วก็ รสเข้มข้นนะครับมันจะเยี่ยมมากเลย หอมพริกไทยอ่ะ จริงๆไม่ได้พูดเล่นเลยไม่ได้อวดอ่ะ โขลกพริกไทยกระเทียมแล้วก็รากผักชีใส่เข้าไป ปรุงรสดีนิดหน่อยชูรสนิดหน่อย
อืม
ใส่เข้าไปในหมูโอ้ เดี๋ยวขอตักให้ตากล้องหน่อยนะขอตักให้พี่กุ้งหน่อย เอาหล่นเลยพี่กุ้ง โอ้ เนี่ยกินแบบนี้ก็อร่อยนะ กินแบบนี้ก็ท้องไส้ไม่เสียเนาะปกติเรากินเผ็ดใช่ไหม
วันนี้ลดลงมาหน่อย เหลือต้มจืด แต่ก็ยังไม่พ้นมีน้ำพริกด้วยนะ กินกับผัก
เล้งครับเพื่อนๆ อร่อย แซ่บ มากินข้าวด้วยกันครับ ใครที่ยังไม่ได้ทานข้าวกันเนาะมากินข้าวด้วยกันอันนี้เราใส่ไอ้นั่นด้วยเนี่ยอะไรนะ นี่
มะเขือเทศ
มะเขือเทศแบบใส่เป็นเม็ดเลยใส่เป็นลูกเลยนะ แบบเปรี้ยวๆเลยอ่ะ นี่ อย่างนี้มีไหมภาคอีสานมีไหมครับ
ไม่มีค่ะ
แกงมันฝรั่งนะ
เขาไม่ค่อยกินกันนะ หมายถึงว่าที่นั่นไม่ค่อยกินมัน คงไม่มีใครปลูกมั้งหรือยังไง
มันฝรั่ง
บางบ้านอาจจะมีนะแต่บ้านที่บ้านไม่มีอ่ะ อืม
โอ้ มันก็อาจจะเป็นการกินของวัฒนธรรมท้องถิ่นเนาะ
ของแต่ละท้องถิ่น
โอ้แซ่บ แซ่บหลายนี่
โอ้โห สองชิ้นติดกันเลยนะ
โอ้แซ่บ
อืม
กระดูกทะเล ป้าตัวหม้อขนาด
อืมดูเลย
มีความลับจะบอก เมื่อกี้ตากล้องใส่ชุดดอน
<laughs> แล้วไม่บอกว่าจะ <laughs> ไม่บอกว่าจะให้เข้ากล้องด้วย เพราะว่า เพิ่งทำธุรกิจส่วนตัวธุระภารกิจส่วนตัวเสร็จ
ฝน
อาบน้ำ
ออกกำลังกายใช่ไหม
นิดนึงนิดนึง
นิดนึง
<laughs> ออกกำลังกายนิดนึง พอให้มันมีเหงื่อออก
แซ่บ รสชาติแบบนี้มัน คือแกงมันต้องมีเปรี้ยวนิดๆนะ โอ้ เยี่ยมนะครับ
เป็นเมนูที่แบบวนทับวนมาทำกินบ่อยเหมือนกันเนาะ
ใช่เป็นเมนูที่แบบว่า
มันฝรั่ง ชอบ
เราโปรดปราน
ใช่
คือ
เมนูชอบ
เมนูที่เราทำกินบ่อย แต่มัน แล้วช่วงเวลาที่แบบเลิกงานมาฝนตกค่ำๆอย่างเงี้ย ฝนตกขับรถมาโอ้ ไปทำอะไรกินเงี้ย มันมาตลาดมันก็มีอะไรที่มันจำกัดอยู่นะ
ใช่เขาเก็บกันหมดนะเพราะว่าฝนตกไง
ใช่เพราะ
ฝนแรงมาก
ช่วงนี้ฝนตกเยอะนะครับพี่น้องเพราะผมก็เห็นว่ามันก็ท่วมหลายภาคนะ
แล้วชอบตกหลังเลิกงานด้วยนะ6 โมงทุ่มหนึ่งอะเริ่มตั้งเขามาแล้ว
เออ ใช่แล้วก็อยากจะเป็นกำลังใจให้ทางเพื่อนๆนะครับที่ว่า บ้านน้ำท่วมเนาะ ยังไงก็สู้ๆกันไปครับเพราะว่า ก็ไม่รู้จะทำยังไงนะครับในเมื่อมันเป็นอย่างนี้เนาะเพราะว่าแถวเชียงใหม่ก็ท่วมมันอยู่นะครับ จืดๆ
อยู่ดีกว่า
อร่อยมาก แต่ถ้าร้อนๆร้อนๆกว่านี้จะอร่อยนะนี่ก็ร้อนแล้วนะแต่มันต้องร้อนๆกว่านี้หน่อย โอ้กินข้าวเย็นเนาะ แซ่บๆด้วยกันนะครับน้ำกัน
นำกัน แซ่บนำกัน
ยังมีพริกด้วย อันนี้น้ำพริกแมงดาใช่ไหม
อืมอืม
เอาสักหน่อยเอา
คลุกข้าว
กิน เหม็นนะ
ก่อน
เอา กินแรงนะครับน้ำพริกแมงดาที่เขาทำมาเนี่ยน่าจะเป็นหัวเชื้อ เพราะมันเป็นน้ำพริกแบบเนี้ย นี่คือกับ มะเขือ ผักสด
อืม
เอาสมัยก็ จะไม่ให้อ้วนนะ
ขอบคุณค่ะ
แซ่บ แซ่บไปเลยเนี่ย ว้าว ตักกันสุดๆนะ อันนี้เยอะนะเหลือในหม้อเยอะมากเลย ทำเยอะครับ ถึงพรุ่งนี้นู่นน่ะ อยากกินมะเขือเทศเฉยๆ มาลุยกัน คำใหญ่ๆ โอ้โห แซ่บ ข้าวพอไหมเนี่ย
อ๋อ
เอาไหม ต่อไหม
ไม่
อย่า เอาดีๆ เดี๋ยวต่อ
ยังไม่
ยังไม่ โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้เนาะ เดี๋ยวผมจะกินปูเงือบสักทีหนึ่ง เพราะว่าฝนมันตก มันง่อมนะครับ มันง่อม มันเหงา มันแบบ ผ่อนคลายบรรยากาศนะครับ สำหรับปูเงือบนะฮะ เข้มข้น ครับ ก็จะบอกว่าขอบคุณสำหรับ FC ใหม่ที่เข้ามานะครับ ที่เข้ามาติดตามนะครับ ก็มีอยู่เนาะ อันนี้เพิ่มมาประมาณนิดหน่อย ก็อยาก จะไปถึงเป้าหมายนะครับ อยากผมพูดตรงๆนะครับ สำหรับเพื่อนๆนะครับ ที่ใครที่เข้ามาดูนะ ผมก็อยากจะไปให้ถึง 1,000 ซับใช่ไหมครับ ยังไงก็ช่วยกันนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้ผมหน่อย กดติดตาม เข้ามาดูกดติดตามกันหน่อยนะครับ เพราะว่า เป้าหมายของเราก็คือ เมื่อก่อนไม่มีเป้านะ เดี๋ยวนี้เริ่มมีเป้า เริ่มมีเป้า คือทำก็สนุกดีครับ สำหรับการทำ YouTube นะ บางทีบางสิ่งบางอย่างก็พูดเล่นพูดจริงไปบ้างนะฮะ เพราะว่า บางทีก็ไม่ได้เครียดอะไรมากมายนะครับ สำหรับการทำตรงนี้ สนุกเนาะ นำเสนอใช่ไหม
อืม
และผมก็ชอบไปดูของเพื่อนๆนะครับ ทุกคนผมไปดู เลเวลของเขาอะแต่ละคนอะ บางครั้งการทำพวกนี้ มีท้อนะ รู้ไหม <laughs> มีท้อนะบางทีอะ แต่ก็อย่างว่านะครับ เพราะว่ามัน อย่างว่าเนาะ ทางเดี๋ยวนี้ทาง YouTube เขาก็เข้มข้นขึ้นมานะครับ ในการทำทุกอย่างนะฮะ เพราะว่าทุกอย่างต้องทำเป็นมาตรฐานของเขาหมดเลยนะครับ ดังนั้นก็เราก็ทำตามกฎของเขา ได้อะไรไม่ได้อะไรค่อยว่ากันนะครับ แต่ว่าทำเพื่อความเพลิดเพลินทำความสนุกนะครับทำเพื่อการนำเสนอให้เพื่อนๆได้รู้ว่าเออนี่เมนูชื่อโอ้ยโดนอีกแล้ว ปืนลั่นอีกแล้ว ทำเพื่อนำเสนอว่า คนในบ้านได้ทำกับข้าวเนี่ยโชว์ให้เพื่อนๆได้ดูกัน เพื่อนๆก็ทำมาโชว์ผมเลย เออ ผมอยากกินเพื่อนๆที่ทำมา โอ้นี่เมนูนี้เขาทำมาอย่างนี้ใช่ไหม อร่อยเลย อันนี้เมนูเราทำไปเขาบอกว่าอร่อย เออลองมาแลกเปลี่ยนอะไรกันประมาณนี้มากกว่านะครับ ตอนนี้นะ เอ้า ยาวแล้วเนี่ย
จะปิดคลิปแล้วใช่ไหม
จะปิดคลิปแล้วครับสำหรับวันนี้นะครับ ก็นำเสนออยู่2เมนูนะฮะ แกงมันฝรั่งใส่เล้งหรือว่าใส่กระดูกหมูนะครับ แล้วก็ต้มจืดแตงนะครับ
ต้มจืด
ใส่หมูบด
อืม
หมูบดแล้วก็โขลกในส่วนสูตรพิเศษของเรานะครับ อาจจะเป็น กระเทียมรากผักชี หัวหอมอะไรเข้าไปแล้วก็ไปคลุกๆกับในส่วนของหมูบดแล้วก็เอามาใส่ในแตงนะครับทำให้รสชาติมันกลมกล่อมนะครับ ยังไงฝากคลิปนี้ด้วยครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับสำหรับวันนี้ จะกล่าวคำว่า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ